ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาสอนวิธีการที่จะเอา พวก advertise ออกจาก แอปที่ชื่อว่า µTorrent นะครับ หรือว่าเขาเรียกกันง่ายๆก็ U แต่ตรงนี้หมายว่า Mu แล้วแต่จะเรียกเลย <laughs> เป็นโปรแกรมโหลดบิตที่ เป็นโปรแกรมที่เล็กมาก file size มันเล็กมาก แล้วก็ เปิดใช้ได้เลย ไม่ต้องติดตั้งอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็ หลายคนก็จะรำคาญนะครับว่า โฆษณานี่มัน ขึ้นอย่างไรเห็นว่าปิดแล้วมันต้องให้ไปเวอร์ชัน Pro อะไรเงี้ย เออเราเราอยากใช้ใช้ฟรีๆใช่ปะล่ะ อืมเพราะว่าโปรแกรมแค่นี้มันก็มีแจกอยู่แล้ว แต่คือมันมีวิธีเอาออกอยู่นะครับ ก็ ง่ายๆครับ ให้เปิดโปรแกรม µTorrent ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ เมนู Option นะครับ Preference นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Advanced นะครับ Advanced ตรงนี้ เราจะเห็นว่ามีการตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ นะฮะ เขาบอกว่าเป็นการตั้งค่าแบบขั้นสูงเลย เตือนว่าอย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไร <laughs> แต่เราไม่สนนะฮะ เราดื้อนะ แล้วก็พิมพ์ว่า offer นะครับ พิมพ์หา dot ฮะ left อ๋อ offer s left นี่ครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น false นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไงไอ้พวกนี้ content offer อะไรเงี้ย false ไป ก็ false ซะพวก offer เนี่ย อืม แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ false ไป sponsor อะไรอย่างงี้ ก็จะมี จี ยู ไอ show dot show plus upsell นะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น false นะครับ ต่อมานะก็จะมีอีกอัน bt dot enable pause นะครับ false อะ ครับ อ๋อยังมีอัน จี ยู ไอ อันนึง จี ยู ไอ dot show show no torrent node false นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ จากนั้นก็ทำอะไร โอเคครับ คราวนี้จะเห็นว่ามันหายไปแล้วนะครับ โฆษณาโฆษณาข้างๆ คราวนี้ให้เราลองเปิดใหม่นะครับ ปิดโปรแกรมเลยครับ จากนั้นให้เปิดใหม่ครับ อ่า ก็จะเห็นว่า เอ้ย โฆษณาหายหมดแล้ว สบายแล้วครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาแล้วด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะ เอ่อ ทำให้เรามีพื้นที่ในการทำงานเยอะ เอาไว้ดูไฟล์ต่างๆ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะไม่กิน เอ่อ แบนด์วิดท์ในการโหลดโฆษณาอีกด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะมีอะไรต่างๆนานาอีกด้วย ก็ ถือว่าวิธีการนี้ลองนำไปใช้ดูนะครับ ก็จะถือว่า เยี่ยมเลยนะครับ ไม่มีโฆษณาเกะกะกวนใจเลย นะ แถมยัง ไม่ต้องไปเสียเวลาโหลด อะไรด้วย ถ้าบางคนเนี่ย เน็ตช้า เพราะไอ้พวกนี้ก็มีมีส่วนนิดหน่อยนะ แต่ถ้าใครเน็ตเร็วแล้วก็ ก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับ โอเคครับ งั้น คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ